วันนี้ผม จริงๆแล้วผมน่าจะเดินทางตั้งนานแล้วแต่ไปทำกิจกรรมปราอยู่แล้วก็ ตอนนี้บ่าย 3:30แล้วจะมุ่งหน้าสู่กระบี่ครับผมกระบี่ ผมจะไปเที่ยวจังหวัดกระบี่ จุดหมายปลายทางเหมือนเดิม ยังไม่รู้แน่ชัดว่าจะไปเที่ยวไหนแต่ เดี๋ยวไปดูตามงบของน้ำมันแล้วกันนะครับ ว่าน้ำมันไป ผมเติมน้ำมัน1ถังเนี่ยผมจะไปถึงไหน สักครึ่งถังแล้ววิ่งกลับอีกสักครึ่งถังประมาณนั้นแหละ นะครับประมาณนั้นแต่ดูว่าจะไปเที่ยวได้อย่างไรที่ไหนไปนอนไหนอะไรยังไงไม่มี plan ครับไม่มี plan ครับ <laughs> ก็ 4 โมงกลงแล้วครับยังออกไม่พ้นภูเก็ตเลยภูเก็ตพังงา4 โมง 5 โมง 6 โมง น่าจะถึงจุดหมายผมว่าอาจจะราวๆ 1 ทุ่ม ก็รถติดนะแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับผมว่าในกระบี่ผม ตั้งใจว่าจะไปนอนแถวแถวชายหาดในกระบี่อาจจะเป็น หาดนพรัตน์ธารา หรืออ่าวนาง ผมดูก่อนนะตรงไหนใกล้กว่านะฮะ เข้าเขตพังงาแล้วนะครับ <laughs> เกือบ5 โมงแล้วครับ 4:50ถึงแยกบายพาสนะครับตรงนี้ทางกลงไปส่วนมากบางทีถ้าผมไปท้ายเหมืองระนองผมต้องกลงไปนะฮะมันจะตัดยาว ข้ามตัวของตลาดโคกลอยแล้วก็ไปท้ายเหมืองไประนองฝั่งโน้นวันนี้ผมมุ่งหน้าสู่กระบี่ ผมก็ บายพาสออกขวามือครับผมออกขวามือ เพราะว่า มันบรรจบได้อะทางนี้คือไม่ต้องอ้อมไงบายพาสไม่ต้องผ่านตัวตลาดนะครับปุ๊บก็ออกไปกระบี่เดี๋ยวผ่านตัวอำเภอ พังงาอำเภอเมือง มุ่งหน้าสู่กระบี่ ผมน่าจะมุ่งหน้าไปทางอ่าวลึกนะครับ 5:30ครับป้อมถึงทับปุดแล้วครับพ้นอำเภอเมืองพังงามาแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้ถึงทางแยกบริเวณ ประมาณ ทางเข้ามาลุยนะครับมาลุยเขาจะเรียกว่าทางเข้ามาลุยตรงนี้ถ้า มาถึงทางแยกทางเข้ามาลุย เดี๋ยวเลี้ยวขวาเราเข้ามาลุย เราไม่ผ่านตัวของ อำเภอทับปุด ถ้าผมไปทาง เขา อำเภอพนม เข้าสุราษฎร์ผมจะวิ่งผ่านทับปุดไปทางบางเหรียงนะครับเข้าตัวอำเภอ ทับปุดแล้วก็เข้าบางเหรียงจะไวกว่าวันนี้ผมไปฝั่งกระบี่ผมก็เนี่ยเข้าทางแยก ข้างหน้าทางแยกเส้นสายมาลุยนะฮะ มันยังไม่เข้าตัวอำเภอ แล้วก็มันจะวิ่งตัดออกไปที่ตัวของ อำเภออ่าวลึกเลย นะครับไม่ได้ไปทางนี้มันจะ save ระยะทางกว่านะครับ safe กว่า อัตตุยอัตตุยไฟเขียวพอดีปื๊ด อัตตุย ด้วยความที่เป็นทางที่คนใช้กันเยอะนะตัดออกจากสายมาลุยไปออกไอ้อ่าวลึกมันจะมีรถขับกันตามกันเรื่อยๆ ด้วยความผมไม่ได้เร่งรีบผมก็โอเคตอนนั้นก็ตามเขาไป นะครับ สบายชิวๆเลยเมามอยไปเรื่อยๆที่ตอนนี้ผมถึงอำเภออ่าวลึกแล้วครับเดี๋ยวเมาไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยนะครับท่าน ว่ามีตลาดครับนี่อำเภออ่าวลึก ตรงนี้ จะมีทานโบกธรณีกับ โอ้ ตอนนี้มัน5 โมงจะ6 โมงแล้ว ที่อาบน้ำผมไอ้ตรงน้ำตกต้นพร้าว ครับ เข้าไปไม่ไกลนะแต่กลางวันเนี่ยก็เกิดว่ามา วันนี้ไปเสียเวลาทำโทรศัพท์อะไรหลายอย่างลอดทางออกที่ต้นไม้นะครับไม่ใช่เป็นถ้ำตรงนี้ เป็นต้นไม้นะฮะ ผมว่าตรงนี้น้ำมันจะวิ่งผ่านข้างใต้ไปออกที่ต้นพร้าว <laughs> หรือเปล่า เดี๋ยวจะออกมารุ่ยข้างหน้าครับผมแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาเข้ากระบี่ อำเภออ่าวลึกอยู่ซ้ายมือเมื่อกี้ก็เลี้ยวซ้ายไปออกอ่าวลึกได้แล้วก็ข้างหน้า เลี้ยวซ้ายก็ออกอ่าวลึก นะครับตัวของอำเภอเลย ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเขตของอำเภออ่าวลึกกระบี่แล้วนะครับเลี้ยวขวาก็มุ่งหน้าไป ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะไปนอนไหนนะครับเดี๋ยวไป แวะที่ปั๊ม ปลาที่ปตท.ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็จะมุ่งหน้าไปต่อ ตอนนี้อุปกรณ์ผมพร้อมน้ำพร้อม ผมมานอนบ่อยนะครับปตท.เนี่ย2 รอบแล้วเนี่ยภูผาอันดามันเนี่ย <laughs> นอนตรงนั้นอะข้างอเมซอนนะฮะสองนั้นเลย บ่อยมากเราบอกว่าบ่อยบ่อยมากเลย วันนี้ก็มาแวะอีกนี่ถ้าติดมืดผมก็นอนที่นี่อีกนะ วันนี้ก็มาแวะอีกหนึ่งรอบครับผม จ้าเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็เปิดไฟดิ ก็ตอนนี้เริ่มสีชัดขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ในข้างบนนะฮะ ก็ขายงานของตัวไฟตัวนี้อีกนะฮะไฟ หลีที่ซื้อมานะฮะติดข้างบน3 ดวง อ่าฮะ ขายสินค้าด้านล่างสีน้ำเงินเดี๋ยวให้แสงหมดอีกทีหนึ่งผมก็จะถ่ายให้ดูอีกทีว่าสีมัน เป็นไง ชัดไหมแต่กลางวันก็ใช้ได้อยู่นะครับถึงจะดวงเล็ก กลางคืนก็ใช้ได้อยู่กับสี ของตัวไฟ ด้านหลัง สองหลอด ด้านนี้ เดี๋ยวกลางคืนว่าสีมืดสนิทก่อนครับยังไงก็วันนี้ขับไปไม่ถึงที่มืดสนิทผมจะถ่ายดูอีกทีว่าสีมันโอเคไหม ตัวของไฟเลี้ยวที่ ติดง่ายครับแล้วก็มันกันน้ำได้ดี 100% นะเดี๋ยวดูว่าอายุมันจะนานขนาดไหนแต่ตัวที่ติดข้างบนเนี่ยชุดแรกเนี่ยติดไป 4-5 เดือนแล้วนะ ชุด2นี่เพิ่งพามานะครับ เวลางานไหนที่มันดีอ่ะผมก็พยายาม6 โมง 14 นาทีครับผม หาที่นอน ขับไปติดมืดก็ไม่มีปัญหาไปเรื่อยๆช้าๆครับผมเพราะในเขตกระบี่ ตอนนี้ผมอยู่สาปตท.อ่าวลึกสาขา2นะครับขึ้นมีอ่าวนางนะครับอ่าวนาง อ่าวนางแล้วนพรัตน์ แล้วก็หาดพระนาง หาดคลองม่วง ไปหาดคลองม่วงแล้วกันเบื้องต้น ดูถ้ามีที่นอนก็โอเค ระยะทางอีกประมาณ46กิโลแล้วขับเนี่ยว่าท่านขับไปเที่ยวตอนขาไปเนี่ยผมสนุกมาก มีจุดหมายเนี่ยฮะ โอ้ยทิวเขา ท่านดูท้องฟ้าไอ้เจ้า โอ้ โอ้ ใครชอบขับรถเที่ยวแบบผมนะ ไม่รู้สิเวลาขึ้นเนินที่เป็นถนนเนินสูงๆนะท่านเนี่ยขับความเร็ว50-60เนี่ยฮะตอนนี้ผมขับอยู่ประมาณ80แล้วถนนเนี่ยโล่ง ไม่ต้องทำความเร็วมากครับ แล้วได้วิว มันไม่ใช่มองตลอด มันเห็นว่าโอ้โหวิวอะ สองข้างทางไม่มีอะไรปิดบังสายตาโอ้โหเมฆก้อนนั้นสีส้มๆพุดๆอะนะเหลือบมองไปนิดนึงโอ้โห และกล้องถ่ายไว้ <laughs> ผ่านทางกระจกก็ยังดี กระบี่ครับกระบี่กระบี่ ตอนนี้อยู่เขตอ่าวลึกมุ่งหน้าสู่หาดคลองม่วง อีก 30-40 กิโลครับนอนชายหาดครับคืนนี้เลี้ยวแล้วอีก1 กิโลเลี้ยวขวา ไปดูก่อนนะหาดคลองม่วงคือ นะด้วยความที่ ไม่เคยไปอ่ะ นี่ฮะ1 กิโลเลี้ยวขวาแล้ววิ่งเข้าไปข้างในประมาณ28 กิโลอะฮะ ก็เข้าไปลึกนะ น่าจะสี่แยกหน้าครับผมนี่ ไฟนานเหมือนกันนะไฟเขียวเนี่ย เลี้ยวกับเลี้ยว เข้าไปด้านในกัน ผมอาจจะเคยเข้าไปเที่ยวอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ อะไรก็แล้วแต่มีร้านขายของอยู่เยอะนะครับ แต่จำไม่ได้อะยิ่งเข้ามามืดๆนี่ยิ่งแล้วใหญ่ผมว่าผมเคยมาแล้วทางเนี้ย <laughs> ถ้ามาเที่ยวกระบี่มาคลองหลูดมาพวกนี้ต้องเคยผ่านทางนี้มาเพราะว่ามาภูเก็ตเป็นทางเข้าแรกที่ เขาให้เราเข้าบางทีเห็นภาพวิว ของใกล้มืดเนี่ยมันก็สลัวสลัวนะแต่ด้วยเส้นทางเนี่ยที่มาเนี่ย รถน้อยครับแล้วก็ผม เอาจริงผมจำไม่ได้หรอกถ้าผมเดินทางอ่ะผมเดินทางด้วย GPS ให้นำทางตลอดนะครับ เวลาไปเที่ยวเนี่ยนะครับ แต่ถ้าผมคล้ายกับคาผมเคยผ่านนะทางเนี้ย ตอนนั้นมาที่ น่าจะไอ้พวกของน้ำใสนะคลองรูดเนี่ยมันจะมาทางนี้ครับแล้วก็มันจะแยกออกไปได้อีกหลายทาง คือทางข้างในอ่ะเป็นถนนเส้นในเชื่อมต่อได้หมด วันนี้รถน้อยมากครับบางทีเห็นบรรยากาศเห็นวิว ที่ผ่านสายตาก็อยากจะยกกล้องขึ้นมาถ่ายนะบางทีไม่ทันพ้นไปแล้ว <laughs> แต่ก็ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ วิวของด้านส่วนด้านในส่วนมากถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะก็ มันเป็น feel ของชุมชนนะท่านเห็นไหมฮะ ไฟเริ่มตาม แล้วก็ เนี่ยรถน้อยนะ เงียบสงบดี ยังเหลืออีกสัก19 กิโลไม่ถือว่าเยอะนี่วิ่งไปไหนเนี่ย บ้านเขาเทียบป่าอันนี้ผมออกซ้าย ไอออกซ้ายครับมุ่งหน้าทางสายของกระบี่ เห็นไหมไม่รู้เส้นทางเลยครับท่าน หิวอ่ะ แต่พอมืดแล้วผมไม่ชอบคือไม่เห็นวิวอ่ะ <laughs> ตอนนี้ขอวิ่งตามท่านจีไปก่อน เนี่ยเห็นบางทีแสงไฟสลัวสลัว ผมไม่ได้พูดเรื่อยเปื่อยนะมันเป็นความรู้สึกของคนขับรถเที่ยวอ่ะ ผมว่าต้องมีคนแบบผมและคนที่ชอบขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆทางเข้ามานี่ไม่ถือว่าเปลี่ยวแล้วก็ไม่ถือว่า โดดเดี่ยวนะครับนี่ตรงนี้เป็นวัดด้วยนะวัดคลองม่วงหรือเปล่าครับ หาดคือหาดคลองม่วงน่าจะเป็นวัดคลองม่วงถ้าเป็นวัดนะ ผมเดาเอา <laughs> ไม่เห็นป้ายอะไรเลยมืด ข้างหน้าคือหาดคลองม่วงครับมีอ่าวคลองม่วงด้วยป้ายนั้นอ่าวคลองม่วงหรือเปล่าไม่รู้สินะ อ๋อตรงนี้ออกขวาออกซ้ายผมไปตรง มีทางออกขวาออกซ้ายกันเยอะแยะ มีทางวิ่งเข้าหาดคลองม่วงครับ เป็นโซนหนึ่งของ แอเรีย ทางข้างขวาเนี่ยไปหาดทับคงทับแขก หาดบางหาดหาดทับแขกนี่เป็นโรงแรมของหาดทับแขก <laughs> เราพูดอย่างนั้นแล้วกัน มันมีทางเข้าอุทยานนะเดี๋ยวผมดูก่อนมันมีข้างในมีอุทยานด้วยไม่แน่ใจว่าอุทยานอะไรตรงนั้น มันเป็นความรู้สึกจางๆว้าวนี่ทางเข้าหาดนะยมยมตะปอมปอมใกล้ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมขอจอดตรงนี้ก่อน มันเป็นหาดที่ นั่นเลย และมีทางโค้งและมีโรงแรมหรือเปล่า เดี๋ยวขอถอยตรงนี้ก่อน สำรวจก่อนมันมีโรงแรมด้วยท่านมีโรงแรมด้วย เดี๋ยวขอเช็คแผนที่นิดนึงนะฮะ อาโจอาโจ อาโจอาโจอาโจทางโค้งเลยเนี่ยโอเค มี คือจุดมุ่งหมายมันมีแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมันวิ่งวนเข้าไปในหน่อยหนึ่งผมไม่รู้ว่าข้างในอ่ะ ที่วิ่งวนไปเนี่ย มีทางออกทางเข้าหรือเปล่า เนี่ยตรงนี้ยังเข้าไปได้หรือเปล่าไฟดวมดม มันสว่างอยู่นะครับแต่มันไม่แสบตาสีมันจะนวลอยู่ ในกล้องอาจจะดูสว่างนะฮะแต่ไม่แสบตามากเห็นไหม นะมันไม่แสบตามาก ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะไฟ แต่ในข้างเนี่ยเห็นชัดมากแล้วไฟกระพริบก็ดูดี สวยเลยแล้วครับสวยเลย ผมแนะนำนะครับขายงาน ซื้อไฟชุดนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง นะคุณเอาไปดัดแปลงเนี่ยผมทำเป็นไฟ มันมีหลายสีนะครับ สีสวยนะฮะสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวอะไรนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวขอเดินไปสำรวจพื้นที่ก่อนเดี๋ยวจอดรถตรงนี้จอดได้ ตรงนี้คืออะไร อ๋อโรงเรียนครับผม โรงเรียนบ้านของม่วง อำเภอเมืองโอ้ติดกับเขตอำเภอเมืองโรงเรียนบ้านคลองม่วงผมอยู่หน้าโรงเรียน <laughs> ทางเข้าโรงเรียนเลยมั้ง โรงเรียนบ้านคลองม่วง กระบี่ ไฟสวยท่านเห็นไหมไฟสวย แสงก็ดีครับผม ขายงานไฟก่อนขายงานไฟก่อนนะครับ แนะนำอีกหนึ่งชุดนะใช้ดีบอกต่อแล้วก็สวยด้วยเห็นไหมท่านดูงานตัวอย่างของผมแล้วกัน ผมติดข้างรถนะครับในกระบะเคลลี่บอย ซื้อติดได้หลายดวงนะมันได้หลายแบบ สามารถยิงแล้วแต่นะเราจะทำเป็นตัวอักษรอะไรของเราแล้วแต่เป็นไฟดีครับไฟตัวนี้แนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับสวยๆเลย เป็นไฟกระพริบก็สวยกลางวันก็สวยกลางคืนก็โอเคแสงดีครับไม่แสบตาและใช้งานได้จริงโอเคตอนนี้ก็ ประมาณเวลาสัก นักท่องเที่ยวฝรั่งเยอะนะครับ 1 ทุ่มถึงเวลาตามนัดหมาย1 ทุ่มผมอยู่หน้าโรงเรียน คลองม่วงอำเภอเมืองกระบี่เดี๋ยวผมไปสำรวจ นะครับตอนนี้จอดรถก่อน เดินสำรวจหาที่จอดรถก่อนว่ามันสามารถจอดได้ไหมฮะ รูปที่เห็นรูปนี้เดี๋ยวตอนเช้าอัปเดตให้อีกรอบหนึ่ง หมึกเหรอปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกครับรูปปลาหมึก ปลาหมึกโวยวายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นโครงสร้างของรูปปลาหมึกโวยวายนะหาดคลองม่วงครับหาดคลองม่วง มีโซนของโรงแรมติดหน้าหาดอยู่ ตรงนี้มันเป็นโรงแรมติดหน้าหาดแล้วก็ มีร้านค้าอยู่ อ๋อรูปหัวเรือแล้วก็หาดคลองม่วง มีศาลาเฉลิมพระเกียรติ หาดคลองม่วงครับ หาดยาวๆมีรีสอร์ทอยู่ด้านข้างครับผม ลมพัดดีมาก โอ้ ลมดีมาก เดี๋ยวก็เดินสำรวจ มีลานครับเหมือนกับร้านขาย ของตอนเช้าหรือเปล่าแต่ตรงนี้คือโรงเรียน หาดคลองม่วง นะหาดคลองม่วงแหละ ผมไม่แน่ใจชื่อโรงเรียนเดี๋ยวไปดูชื่ออีกที เข้าไปข้างในฝั่งโน้นค่อนข้างที่จะมันยังเข้าไปอีกได้เยอะนะครับ น่าจะเป็นชายหาดยาวๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าเป็นไปได้ อาจจะขับเข้าไปดูมันจะเป็นแนวหาด ยาวๆไป คืนนี้ขอตรงนี้แล้วกัน มันยังดูโอเคโอเคอยู่ แสงไฟไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวมันจะขับเข้ามาตรงนี้นะครับเลี้ยวเข้าไป แล้วก็ไปจอดตรงก็เป็นข้อมูลนะเปิดโลกทัศน์ของคนหาที่เที่ยวหาที่นอนแบบผมเนี่ย ผมจะบอกว่าไงดีอะ ฝั่งนี้ก็โรงเรียน บ้านคลองม่วงนะครับโรงเรียนบ้านคลองม่วง อำเภอเมืองกระบี่ติดอยู่กับหาดคลองม่วง แล้วก็ ถามว่ามันมีเขตของชาวบ้านนะเพราะว่ามันไม่มีร้านนักท่องเที่ยวเนอะมีแต่รีสอร์ทอยู่รีสอร์ท เดี๋ยวผมขับรถเข้าไปจอด คนที่ในแนวการ เที่ยวนอนแบบผม เป็น guideline กันไม่ได้หรอกเพราะว่าแต่ว่าอย่างเป็นน้อยก็เป็นข้อมูลนะ คุณเที่ยวแบบผมไหมอ่ะอย่างนั้นแหละเนี่ยปัญหาของผมคือผมเที่ยวอย่างนี้มันเลยทำให้ <laughs> มันไม่ใช่สถานที่ที่ไปไกลผมกะหน้าโรงเรียนสบายเนี่ยเสาไว้นี่ครับผม ขอเลี้ยวเข้าเลย ปุ๊บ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  ดูเปลี่ยวเปลี่ยวนะดูเปลี่ยวเปลี่ยวนี่ฮะเอาไฟมาส่องก่อนเพราะแล้วหาพื้นที่ก่อนครับผม ปัญหาที่เจออย่างหนึ่งคือมีต้นมะพร้าว ต้นไม้ใหญ่ๆผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ มันไม่ค่อยหักไอ้มะพร้าวเนี่ยฮะมันมีลูก ลูกมัน จะเล่นงานผมได้ ตรงนี้ก็มี ต้นไม้อ๋อนี่ต้นไม้ เอ๊ะ จอดตรงนี้ครับตอนแรกกะว่าจะเข้าไป ใกล้หน่อยแต่ตรงนี้ผมเอาตรงนี้แล้วกันเนี่ยจอดใกล้ๆรถคันนี้ เดี๋ยวเอาท้ายจอดเข้านี่ถอยท้ายเข้าจอดนะครับถอยท้ายเข้าจอด เดี๋ยวขอกลับรถถอยท้ายก่อน